สนับสนุนโดย Mitsubishi Pajero Sport ใหม่
เครื่องออกกำลังกายที่พบในโรงเรียนและตามชุมชนต่างๆมีการจัดซื้อทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่น โดยการจัดซื้อนั้นส่อว่าจะมีการทุจริต โดยราคาที่มีการซื้อขายกันนั้นแพงกว่าท้องตลาด ไปติดตามเรื่องนี้ครับ การทุจริตจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายมีทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่น ในระดับชาติจะซื้อผ่านกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นงบแปรญัตติจากสภาผู้แทนราษฎร มูลค่ากว่า 900 ล้านบาท พื้นที่ที่ได้รับการจัดสรรส่วนใหญ่จะประสานจากสส ส่วนในท้องถิ่นโดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร จะซื้อผ่านนักการเมืองท้องถิ่น ขณะที่ผู้นำหมู่บ้าน ผู้บริหารสถานศึกษา ให้การสอดคล้องว่าไม่เคยเสนอความต้องการเครื่องเล่นเด็ก หรือเครื่องออกกำลังกายกับหน่วยงานใดๆมาก่อน Nation X Files เดินทางไปที่โรงเรียนบางชัน เขตคลองสามวา ซึ่งเป็นหนึ่งใน3โรงของเขตคลองสามวาที่ได้รับมอบเครื่องออกกำลังกาย และยังพบว่าโรงเรียนอีกหลายโรงในเขตดอนเมือง และเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ก็ได้รับเครื่องออกกำลังกายแบบเดียวกันนี้
ปี 2556 ได้มาจากเขต คลองสามวาซื้อส่งมาให้ตอนที่ได้มาเนี่ยทางเขตบอกว่าจะมีเครื่องเล่นมาให้โรงเรียนแล้วก็ให้โรงเรียนหาที่ นะครับเราก็เตรียมที่ไว้ให้ทางเขตก็มีคณะกรรมการ กำหนดตั้งกำหนดสเปค แล้วก็มีกรรมการตรวจรับนะซึ่งทางเรียนเนี่ยเป็นเพียงสถานที่ที่ให้ตั้งแล้วก็ให้เด็กได้ใช้อุปกรณ์เหล่านี้เท่านั้นเอง
เขตเนี้ย1,809,000 เขตป้อมปราบ 1,820,000 เขตดอนเมือง 1,802,000
กรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน ที่พบว่าการซื้อเครื่องออกกำลังกายของแต่ละสำนักงานเขตในสังกัดกรุงเทพมหานครมีราคาแพงเกินจริง
ไอ้สิ่งที่เขาร้องมันนะเขาบอกเลยนะครับไปล็อกขนาดที่ว่า บอกรุ่นแล้วก็บอกประเทศที่ผิดบอกมาเสร็จเลยเขาบอกไอ้นี่มันล็อกชัดเจนเขาเนี่ย ตั้งกรรมการ ร่าง TOR ที่เขตก็เป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนในเขตนี้นะครับ แต่ปรากฏที่ระหว่างที่ประชุมกันก็มีเจ้าหน้าที่เขตเนี่ยไปบอกว่าให้เอาตามเนี้ย เสร็จปั๊บไอ้ผอ.โรงเรียนต่างๆเขาก็เซ็นตามนั้นแล้วเขาก็ไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องอะไรไม่คิดว่าจะ มีการโกงกันหนักหน่วงขนาดนี้อันนี้เราตรวจเฉพาะเครื่องเล่น ที่เป็นชุดแบบนี้นะครับ แต่ที่ ผู้มาชี้แจงพูดให้ฟังนี่ จริงๆแล้วเนี่ยแต่ละเขตมันซื้อไม่เหมือนกัน
ระหว่างการสอบสวนของกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร มีอันต้องสะดุดลงเมื่อรัฐบาลยิ่งลักษณ์ประกาศยุบสภา แต่ก็พบการล็อกสเปคตั้งแต่ขั้นร่าง TOR มีความไม่ชอบมาพากล สำนักงานเขตแจ้งให้กับกรรมการ TOR ทราบว่าให้ใช้ TOR ที่มีการกำหนดมาให้แล้ว NationXfiles พบว่าทั้งเขตดอนเมือง เขตคลองสามวาทำข้อยกเว้นการขอใช้ TOR เดียวกันกับเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย
การเขียนสเปค ของสนามเด็กเล่นเนี่ยคือเขียนละเอียดมาก เขียนแม้กระทั่งบอกว่าเหล็กเนี่ยขนาดเท่าไหร่หนาเท่าไหร่แล้วทำด้วยสีอะไร แล้วที่เห็นชัดเจนการล็อกก็คือว่าอยู่ดีๆเนี่ยนะครับ ไปใส่ตัวปลาที่หัวเสาตัวปูที่หัวเสา นะครับที่ฝาผนังมีรูปปลา รูปกุ้ง นะครับ ซ้ำร้ายกว่านั้นคือบอกไปเสร็จเลยว่า ปลามีขนาดความกว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่หนาเท่าไหร่ แล้วไอ้บริษัทที่มาเสนอราคานะครับ ตรงเป๊ะ ยกตัวอย่างปลาโลมาเนี่ยนะครับ ใน TOR จะเขียนว่า ขนาดไม่น้อยกว่ากว้าง 93 เซนยาว 130 หนา 28 เซนเขาตอนเขียน TOR เนี่ยเขาเขียนว่าไม่น้อยกว่า นะครับ แต่ เวลาคนยื่นซองเนี่ยเขาจะเขียนมาเลยว่า คุณลักษณะสินค้าเขาเนี่ยเขาจะบอกเลยว่ามีรูปปลาโลมาที่ฝาผนัง ความกว้าง 93 เซน ความยาว 130 เซนความหนา 28 เซนแล้วปรากฏว่าในแต่ละรายการที่ทำเสนอราคามา มันต้องมีคู่เทียบ ทุกบริษัทที่เป็นคู่เทียบนะครับ จะ มีคุณลักษณะเหมือนกันหมด มีปลาโลมาขนาดเท่าไหร่ตรงกันเป๊ะ นะครับ ทำด้วยพลาสติกหนาเท่าไหร่ตรงกันเป๊ะ สามหน้ากระดาษเหมือนกันหมดเลย ก็แสดงว่าบริษัททุกบริษัทที่เข้าไปนั้นมันก็มา พวกเดียวกันหมด
เราพบการทับซ้อนผลประโยชน์ของผู้รับงานกทมใน 3 เขต อ้างอิงตามประกาศกรุงเทพมหานคร เรื่องสอบราคาจัดซื้อครุภัณฑ์และเครื่องออกกำลังกายของศูนย์เยาวชนคลองกลุ่ม ประกาศณวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2557 ข้อที่ 4 ผู้เสนอราคาต้องไม่มีผลประโยชน์ร่วมกันกับผู้เสนอราคารายอื่น ที่เข้าเสนอราคาให้แก่กรุงเทพมหานคร ณ วันประกาศสอบราคา หรือไม่เป็นผู้กระทำการอันเป็นการขัดขวางการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรมตามข้อ 1.5 Nation X Files ตรวจสอบหนังสือบริคณห์สนธิกระทรวงพาณิชย์พบว่าบริษัท NKCB Sport ที่ได้รับงานจากเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายและเขตดอนเมือง กับบริษัท The Great 2012 ที่ได้รับงานจากเขตคลองสามวา มีผู้ถือหุ้น1รายที่มีชื่ออยู่ใน2บริษัทสอว่าเป็นการฮั้วเพื่อล็อกสเปค โดยจุดพิรุธก็คือใบเสนอราคาเหมือนกันทั้งหมด
ยี่ห้อ NKCB Sport นี่คือเป็นชื่อบริษัท ซึ่งขายอยู่เขตป้อมปราบ แล้วก็บริษัทแก๊ส 2012 เนี่ยที่ขายที่เขตคลองสามวาเนี่ย ปรากฏว่ามีอยู่คนหนึ่งเป็นหุ้นส่วนอยู่ทั้งสองบริษัท น้องนุชแซ่เอียว นะครับ เขาไปยื่นบริษัทเกรด 2012 ที่เขตคลองสามวา แล้วมาเขียนเลยนะครับยี่ห้อ NKCB Sport นี่เขาร้องว่ามันล็อกสเปคแล้วดูดิครับบอกทั้งรุ่นบอกทั้งประเทศเสร็จเลยนะชิงช้าก็บอกอีกต้องเป็นของบริษัทนี้นะ แล้วก็ผิดในประเทศอะไร
Nation X Files ตรวจสอบใบนำเข้าสินค้าจากกรมศุลกากรพบว่าสนามเด็กเล่นจากจีนมีราคาเพียง 270,000 บาท เป็นอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ 1 บาทต่อ 30 เหรียญสหรัฐ ในวันที่ 30 ตุลาคม 2556 รวมภาษีนำเข้า 18,000 บาท ชุดสนามเด็กเล่นจึงควรจะมีราคาไม่เกิน 290,000 บาท แต่กรุงเทพมหานครจัดซื้อในราคากว่า 1,400,000 บาท
เราเนี่ยไปเชิญกรมศุลกากรมาถามว่าไอ้รายการนี้ไปตรวจหน่อยที่ว่าเขาอ้างว่านำเข้าจากประเทศจีน มันราคามันยังไงเนี่ยที่นำเข้ามามันมีอยู่รายการหนึ่งนะครับ ก็คือไอ้เนี่ยกระดานลื่นเนี่ย ราคาที่เขาส่งมาให้ราคา CIF ก็คือราคาที่ส่งมาค่าขนส่งเสร็จแล้ว พร้อมประกันส่งมาถึงท่าเรือคลองเตยราคาทั้งหมด 9,000 กับอีก4 9004 US ดอลลาร์ต้องทำความเข้าใจว่าสินค้าจากประเทศจีนเนี่ย ไม่มีการเสียภาษีอย่างอื่นยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างเดียว ถ้าเราเอาราคาที่เขานำเข้า 9,400 US นะครับเทียบเป็นเงินไทย 270,000 นะ บวกกับภาษีมูลค่าเพิ่มมันก็ไม่ควรจะเกิน 209,000 ต้นทุนบวกกำไรให้กำไรเท่าตัวมันก็ไม่ควรจะเกิน 580,000 นี่ไม่มีกิจการอะไรนะครับที่กำไรเท่าตัว ปรากฏว่าไปจัดซื้อกัน 1,440,000 ครับบันไดลิงไต่ราวราคา 15,500 นี่ม้ากระดก4ที่นั่งชุดละ 11,300 ชิงช้า3ที่นั่งนี่ชุดละ 38,500 วันนี้เนี่ยนะครับปปท.นี่ต้องไปตรวจทุกเขตของเด็กเล่น เพราะเป็น สินค้าที่บวก ค่าต๋งเยอะที่สุด
เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ ประยงปรียาจิต ได้สั่งการให้ตรวจสอบการจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด เนื่องจากสตง.ตรวจสอบแล้วพบว่าการประมูลไม่ได้นำรายละเอียดไปเผยแพร่ในเว็บไซต์ของกรมบัญชีกลาง การส่งมอบและติดตั้งไม่เป็นไปตามสัญญา
การจัดซื้ออุปกรณ์ การออกกำลังกายแล้วก็สไลเดอร์ตรงนี้ เราก็ลงไปตรวจสอบในนามสอตช. คือศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ ตรงนี้ DSI เขาก็ไปดูแลในเรื่องของการนำเข้าเสียภาษีถูกต้องหรือเปล่า ในส่วนปปท.ก็จะไปดูว่ากระบวนการจัดซื้อเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า เริ่มตั้งแต่กำหนดราคากลางถูกต้องไหมมีการ e-auction ถูกต้องหรือเปล่า มีการฮั้วกันหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า และราคาที่ได้มาเนี่ยมันแพงเกินกว่าที่เขาซื้อขายกันในท้องตลาดหรือเปล่า ถ้ากระบวนการถูกต้องราคามันก็ต้องได้เหมาะสม เพราะกระบวนการต่างๆเนี่ยถูกกำหนดขึ้นมาเพื่อให้ได้ราคาที่เหมาะสม ในส่วนของ การจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายสไลเดอร์เนี่ยตรงนี้เราก็จะทำให้เสร็จใน2 เดือนนะ
ผมอยากจะยืมคำพูดของท่านรัฐบุรุษ ท่านพลเอกเปรมนะครับไอ้พวกนี้พวกเนรคุณ โกงแม้กระทั่งเด็กไอ้นี่โทษเยอะ นะโกงธรรมดาก็เนรคุณแล้วไอ้นี่ซุปเปอร์เลยเนี่ยโกงแม้กระทั่งเด็กอะ
ขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างโครงการนี้ มีลักษณะคล้ายกันกับการจัดซื้อจัดจ้างสนามฟุตซอล ที่ปปท.ตรวจสอบแล้วพบว่ามีการทุจริตใน 17 จังหวัด คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ nationtv.tv และรับชมรายการผ่านทาง YouTube พร้อมแสดงความคิดเห็น ติชมรายการ และนำเสนอประเด็นได้ผ่านทาง Facebook Nation X Files